การร้องเพลงไม่จำกัดอายุครับทุกเพศทุกวัยมาได้หมดเช่นเดียวกับหนุ่มใหญ่คนนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุชาติศรีนันปานครับชื่อเล่นว่าชาติครับ มาจากอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับผม
แล้วทำไมถึงอยากมาประกวดคะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ว่ารักเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กเลยครับผม ตอนเด็กๆก็เคยประกวดร้องเพลง อยู่เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ชอบสายันป่ะเนี่ย
ชอบสายันสัญญา
<laughs> พอเห็นการพูดการอะไรก็แบบว่า
ครับ
แล้ววันนี้จะร้องเพลงสายันไหมคะ
วันนี้ผม ร้องเพลง พอหรือยัง
พอหรือยัง
ครับ
อยากพูดอะไรกับใครก่อนร้องเพลงไหมคะ
ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมอยู่ทางหน้าจอทีวีนะครับนะ วันนี้ก็ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับผมพอครับแม่ครับ
เชิญค่ะ
พอทีนะคุณการุณผู้ชายเถิดนา อย่าคิดเอาความโศภา พระหัวใจผู้ชาย
พี่ชาติเป็นคนที่ ร้องเพลงเก่งนะคะร้องดีเลย เป็นมืออาชีพคนหนึ่งเลย
ยอมตายแต่เบื้องบาทคุณ คุณค่าผู้ชายให้ตายมาแล้วมากล้น ไม่พ้นไปได้สักคน หน้ามนจังไม่การุณ
ถึงแม้ว่าการร้องถ้าเอาในแง่ของเทคนิคอาจจะมีความไม่สมบูรณ์อยู่บ้าง แต่องค์รวมแล้วมันน่าฟังนี่คือสิ่งที่ชาติทำได้ในวันนี้กับเพลงนี้นะฮะ
การร้องเพลงของคุณชาติวันนี้ผมชอบเรื่องอารมณ์เพลงครับ พี่เข้าไปถึงทำนองและเนื้อของมันว่ากำลังพูดเรื่องอะไรกำลังเหน็บแนมผู้หญิง เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเข้ารอบเข้าไปข้างในจะสู้เด็กได้หรือเปล่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้ผ่านครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับผม
มาพบกับหนุ่มสู้ชีวิตคนต่อไป วันนี้เขาจะทำได้ดีแค่ไหนเชิญรับชมบนเวทีกันเลยครับ
ขอกราบสวัสดีอาจารย์ทั้ง3ท่านครับ ผมชื่อนายธนโชติบุญปลื้มชื่อเล่นชื่อโชติอายุ53ปีมาจากจังหวัดชัยภูมิครับ
อยู่กับใครคะ
อยู่กับภรรยาครับ
แล้วมีลูกไหมคะ
มีฮะลูกก็โตหมดแล้วครับ
มีกี่คนคะลูก
3ครับ
3 คนก็แยกย้ายมีงานมีการทำกันเนาะ
ครับผม
แล้วได้เจอลูกบ่อยๆไหมคะหรือว่า
ก็คนเล็กก็เจอบ่อยฮะนอกนั้นเขาก็ โตกันหมดมันแบบแยกย้ายกันทำมาหากินนะครับพ่อก็อยู่ทางลูกก็อยู่ทาง
แล้วความเป็นอยู่ของพี่จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ความเป็นอยู่ของผมตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เงินเดือนที่ได้มาก็มีรายจ่ายก็คือ1ผมมีงวดรถแล้วก็2ค่าเช่าห้องอีกส่วนหนึ่งก็คือแฟนเขาเอาใบที่ไปจำนำเอาเงินออกมาให้เพื่อนทำร้านรับซื้อของเก่าก็เลยมาเป็นหนี้ส่วนนี้เพิ่ม เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพื่อนเขาก็คือไม่ค่อยส่งนะฮะส่งก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็เท่ากับว่าภาระ ไอ้ตัวนี้ผมก็ต้องได้มาจ่ายเพิ่ม ทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทเพราะว่าเจ้าของเงินที่เอาใบที่ไปวางไว้อะเขามีหนังสือมาเขาจะยึดที่ เนื่องจากว่าเราไม่มีกำลังส่งนะครับ
เราอยู่ในสภาพนี้ครับพี่รับผิดชอบ แทนเพื่อนเนี่ยมานานหรือยังครับ
ก็หลายเดือนพอสมควรนะเพื่อนบอกว่าจะเอาเงินไปแค่4เดือน ทีแรกนะครับ แต่ตอนนี้ตกไป 4-5 ปีแล้วครับยังไม่ได้เงินตัวนั้นคืนมา จำนวนเงินก็ประมาณ300,000 กว่าบาท คือถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใบของภรรยาใบเดียวไม่ใช่ ใบของพี่สาวภรรยาใบหนึ่งด้วยแต่ใบนั้นน่ะหลุดไปแล้วก็ยังอยู่ของใบของภรรยาผมเนี่ยใบหนึ่ง คือในตอนเนี้ย คือขอความเห็นใจจากเพื่อนนะครับ บางทีเพื่อนก็อาจจะดูอยู่นะฮะ ผมก็แย่เหมือนกันก็ถ้าเพื่อนพอมีกำลังก็มาช่วยเพื่อนหน่อยเพราะตอนนี้เขาไปบังคับคดีที่จังหวัดชัยภูมิแล้ว ครับ
เหนื่อยเนาะบางทีนี่แหละบางทีเราให้ใจรักเพื่อน
เหนื่อยครับ ครับ
ให้ใจให้โอกาส
ครับ
แต่บางทีเพื่อนก็ไม่ได้รักเราเหมือนอย่างที่เรารักเขา
แต่ก็ไม่ได้รังเกียจหรือว่าไม่ได้โกรธเพื่อนอะไร ครับก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ก็หวังว่าเพื่อนคนนั้นจะคิดได้บ้าง
ครับผม
<laughs> เพื่อที่จะช่วยพี่ให้ทันเวลาในการผ่อนผันเนาะนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทำไมถึงอยากมาประกวดล่ะคะพี่
ผมเป็นคนชอบเสียงเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วนะครับผมเคยมาตอนนั้นรู้สึกจะซีซั่น3
เอาเหรอ
แต่ผมไม่ผ่าน
อ๋อ
คือไม่ผ่านออดิชั่นนะฮะ
อืม ไม่ได้มาถึงตรงนี้นะ
ครับผมทีนี้ผมก็เลยเกิดความท้อว่าโอ๊ย เราก็คงไม่ไหวแล้วล่ะอีกอย่างหนึ่งอายุเราก็มากแล้วแต่ว่าภรรยาเขาบอกว่ายังได้อยู่เพราะว่าเขาเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด
อืมอืม แฟนดีนะ
อ๋อดีจังค่ะ
ครับผมวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมายืนอยู่ที่ไมค์ทองคำ7ผมก็ต้องขอขอบคุณภรรยาด้วยที่ช่วยเป็นกำลังใจจนผมมีกำลังใจขึ้นมาทุกวันนี้ครับ
อืมอืม
และอยากพูดอะไรกับเขาเรื่องที่เราเอาที่ทางไปประกันให้เพื่อนไหม
กับภรรยาก็ไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยอะไรกันครับเพราะว่าผมปรึกษาเขาแล้วก่อนที่จะเอามาให้เพื่อนนะครับ
ก็ถือว่าโชคดีนะได้ภรรยา
ครับผม
อืมแฟนดี
ที่ดี
ครับ
นะเอาใจช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับผม ครับ
วันนี้พี่โชติจะร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้ผมจะร้องเพลงนี้เพื่อภรรยาผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะฮะที่ว่าผมท้อมาเขาเป็นคนให้ผมสู้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยคิดถึงวันที่เราลำบากด้วยกันมานะครับ ผมก็เลยว่าจะร้องเพลงนี้เพื่อเขาให้เขาได้มีกำลังใจบ้าง
ค่ะ
มีเธอไม่มีท้อครับ
โอ้
นี่
อะค่ะ ส่งกำลังใจให้กันและกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
ผ่านเสียงเพลงเพลงนี้เชิญค่ะ
ดาวพี่มาไมค์ทองคำวันนี้พี่ขอบใจที่ช่วยอุตส่าห์เป็นแรงใจให้พี่มาตลอด ถึงเราจะเคยท้อแต่เราก็ไม่ถอย เพลงที่พี่ร้องคือมีเธอไม่มีท้อ พี่ก็ขอมอบให้ดาวเมียที่รักของพี่นะ
สู้มาหลายปียังหนีความจนไม่ ออกความฝันที่เคยพลำบอกไม่ได้หลอกแต่ไปไม่ถึง กี่คราวแล้วน้องที่ต้องพาเจ้านับหนึ่ง เริ่มต้นไม่นานล้มตึง ไม่เคยไปถึงจุดหมายทุ่มตัวหัวใจ งานไหนทนไปไม่บนเสาะหาเส้นทางสร้างตนอยากให้ชีวิตสดใส ยิ่งลุยยิ่งลม ไม่สมกับทุ่มเทไป ยินเสียงเจ้าถอนหายใจ สั่นไหวใจพี่ทุกคราวเราย้ำเดินเท้าเพื่อนเขาออกรถป้ายแดงมี เงินดาวบ้านแพงๆแต่เรายังแฝงอยู่ในห้องเช่า แค่ความรู้สึก มากนักเธอรู้หรือเปล่า อยากให้ทัดเทียมใครเขา แต่เราก็ยังต้อง คอยสู้มาหลายปี สอบนี้ความจนไม่ผ่านเชื่อไหมที่ใจไม่ หวั่นเพราะมีเจ้าเอ่ยคำห้ามถอย ล้มมากี่ครั้ง ถ้าแฟนพี่ยังยืนคอยนับหนึ่งเป็นครั้งที่ร้อย พี่ก็ไม่ถอยหรอกนะ สู้มาหลายปี สอบนี้ความจนไม่ผ่านเชื่อไหมที่ใจไม่ หวั่นเพราะมีเจ้าเอ่ยคำห้ามถอย ล้มมากี่ครั้ง ถ้าแฟนพี่ยังยืนคอยนับหนึ่งเป็นครั้งที่ร้อย พี่ก็ไม่ถอย หรอกนะ
โอ้ มิน่าล่ะภรรยาบอกว่ายังไหวอยู่ ไปเลยต้องไป ไหวจริงๆค่ะไหวจริงๆโอ้ยเสียงดีมากเสียงมีพลังมากๆนะคะและที่สำคัญคือร้องเพลงเก่งมาก
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ต้องยอมรับเลยว่าเก่งเหมือนมืออาชีพคนหนึ่งเลย
ขอบคุณครับ
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ร้องอยู่บ่อยๆนะคะ
ครับ
คือทุกอย่างที่ทำวันนี้มันดีมากแล้วฮะ
ครับ
การบ้านชาติจะมีให้ก็คือเหมือน ไปเคาะสนิมตัวเองแค่นั้นเอง
ครับผม
ใช้เสียงให้มากขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
ซ้อมเหมือนเคาะสนิมเพราะว่ามันมีอาการเรื้อเวทีบ้าง นะคะ
ครับผม
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
ฟังเพลินเลย <laughs> ฟังแล้วก็คิดคล้อยตามไปด้วยนะฮะเรื่องราวของพี่โชติ
ครับ
เป็นเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนในวันที่เพื่อนเดือดร้อนนะเราเห็นใจสุดๆแต่พี่โชติยังโชคดีที่มีแฟนที่น่ารักมากนะผมว่า
ครับ ครับ
เพราะเรื่องอย่างนี้มันเปราะบางมากและมันง่ายต่อการ
ขอบคุณมากครับ
ทะเลาะกันนะ ตอนแรกผม ก็ยังแปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมแฟนใจดีจังเลยนะแต่พอได้ฟังเสียงเพลงจากพี่โชติแล้วเนี่ย ก็น่าจะใจดีอยู่ เสียงดีมากครับเสียงดีมีพลังคือเสียงของพี่โชติเนี่ยเป็นเสียงของนักร้องเลย
ขอบคุณมากครับ
คือพูดแค่พูดก็ดังกว่าเพื่อน ยิ่งร้องยืนในท่าเดียวกันแอคเดียวกันแต่มีพลังกว่าเพื่อน พี่โชติกำลังแสดง อาการอย่างนั้นให้พวกเราได้สัมผัสได้รู้สึก
ครับผม
เสียงดีมากครับวันนี้ไปพัฒนาต่อเรื่องของการออกกำลังกายเสียงอย่างพี่สุบอก
ครับผม
คือเหมือนว่าพี่โชติไม่ค่อยได้ร้องมันก็เลยมีอาการไม่รื่นไหลอยู่บ้าง
ครับผม
ก็เท่านั้นเอง
ครับ
ชื่นชมนะครับ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> คุณโชติเป็นคนใจดีนะ ดูแป๊บเดียวรู้ แล้วก็ชื่นชมภรรยาด้วยเข้าใจ เหมือนภรรยาผมมาพูดกับผมคำเดียวผมไม่กล้าทิ้งเธอเลย มึงทิ้งกูมึงตายเนี่ยผมก็เลย เพราะคำเขาซึ้งมากอะคำนี้แบบมันพูดมันกินใจมากเราก็ไม่กล้าทิ้งนะฮะ ผมตลกไหมพี่โชติ
ตลกผมชอบครับ
โอ้
ผมชอบ วันนี้ถือว่าเป็นวาสนาแล้วผมได้มาเห็นอาจารย์ทั้งสามท่านวาสนาผมจริงๆ
ขอบคุณมากครับกำลังจะบอกงี้พี่ตีโจทย์ของเพลงแตกเพราะเพลงนี้มันอยู่ในหัวใจของพี่
ครับ
พี่ร้องเพื่อให้คนฟังเพลงฟังแล้วร้องให้พวกเราสามคนฟังร้องให้ภรรยาฟังดังนั้นการตีโจทย์แตกของเพลงเสียงจะเพราะหรือไม่จะใช่หรือเปล่ามันเป็นอีกกรณีหนึ่งสำคัญที่สุดอารมณ์เพลงของคุณโชติดีมากครับวันนี้ผ่านครับ
อาการเดียวกันสัก
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเจ้าเฮ็ดดี เยี่ยมเยี่ยม ดีดี 3 บาท จริงจริงคอยคิดว่าเจ้าบ่รอดแล้ว
คิดว่าอยู่ไม่ได้แบบ
คิดว่าเจ้าบ่รอดแล้วสติ สำคัญที่สุด เรื่องราวเจ้าน่าประทับใจมากเลยครับ
โอ้ยสุดยอด
จับมือครับ โอเค
ก็อยากจะบอกพ่อว่า พ่อ หนูได้มาไมค์ทองคำ7แล้วนะคะ หนูจะขึ้นเวทีร้องเพลงแล้ว พ่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ หนูรักพ่อนะคะ
ย้อนทิมให้มาสะดายจ้าใจน้องดวงนี้น้องมันเป็นคนบ่ดี